และที่สำคัญที่วันนี้ที่มีเรื่องขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นจากใคร
มันนั่นแหละ
นะ
อีตึงๆเนี่ย
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากคลิปอัปยศวันนั้นเนี่ย
เมื่อ พี่ ใช่ค่ะแล้วพี่เชื่อไหมวันนั้นน่ะมีหนูไปส่อง IG คือวันที่เกิดเรื่องตุ้งตุ้งตุ้งอ่ะ หนูไปส่อง IG พอเกิดเรื่องไปแล้วพักหนึ่งอ่ะแล้วก็เขาเป็นข่าวกันไปทั่วแล้วนะ นางก็ไปโพสต์ IG วันนี้มาส่งลูกค่ะแล้วก็นี่สตาร์บัคเอาแก้วสตาร์บัคขึ้นมา
เออเออเออใช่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 
นั่นแหละ คือชีวิตชิวๆมากค่ะลูกคุณหนูลูกคุณหนูมึงชิวมากค่ะทหารขาขาดเพราะมึงไปข้างนึงแล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะคะเกือบจะตุยกันหมดแล้วและสำคัญที่สุดเนี่ยอิละบุยที่วางของใหม่ด้วย
ฮะ ใช
เพราะว่าไม่มีทางหรอกที่ทหารจะไปลาดตระเวนในจุดที่มึงไม่เคยไปไม่ใช่ไปเดินตามหาเมียในห้าง
่ ใช่
มันจะเดินเสปะไปเรื่อยเขาเดินรอยเดิมแปลว่าอีทหารขแมมาวางรอยใหม่ดังนั้นมึงจะจัดการยังไงเนี่ยแบบนี้
ใช่ ใช่มันเป็นความขัดแย้งของสองตระกูล
ค่ะ
คือพวกชินวัตรกับพวกฮุนเซนแต่ว่าทำเอาประเทศของเราเนี่ยจะต้องวุ่นวายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้นเหตุก็มาจากพวกคุณแพทองธารและคุณพ่อคุณแพทองธาร
ใช่ค่ะ